นะเริ่มถ่ายคลิปละนะ อ๋อวันนี้เป็นหูกาม มันต้องฮอมานะเดี๋ยวนะอ่ะนั่งลงนั่งลงนะถ่ายคลิป นะท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมครับอ่าสวัสดีท่านผู้ชมอ่า อ่าท่านผู้ชมอันนี้คือทิกเกอร์ วันนี้ทิกเกอร์ ทิกเกอร์อันนี้ทิกเกอร์นี่เฒ่าแล้ว อายุเยอะละทิกเกอร์ เป็นไงบ้างวันนี้ วันนี้วันนี้วันนี้มัน วันนี้มันมาเพราะว่า พอดีวันนี้ผมออกไปข้างนอก เราไม่ได้อยู่กับมันทั้งวัน พอตอนเย็นกลับมาแล้วมันก็เลยแบบ เนี่ยนิสัยบางแก้วมันจะประมาณนี้ครับมันก็จะแบบขี้อ้อนประมาณนี้ ก็เลยให้อย่างเมื่อวานนี้คือเมื่อวานผมอยู่บ้าน แล้วพอเอามาทำคลิปด้วยมันเลยจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่สุข ไม่ค่อยอยู่สุขก็แปลว่า ไม่ ยุอะไรนะมาใครเยอะอ่า อ่า นั่นน่ะอะไรอย่างน่ะอย่างน่ะ ไม่ค่อยอยู่สุขอะไรกันกันอ่ะ อ่ะดูดีๆกันนะพอกล้องกันเนี่ย ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมกำลังถ่ายทอดอยู่เนี่ย อัดคลิปอยู่นะ ไม่ค่อยอยู่สุขก็แปลว่า อยู่ไม่ค่อยมีความสุขนะครับ อยู่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็จะนี้วันนี้เป็นภาษาเหนือวันละคำนะครับเนาะอยู่ไม่สุขอยู่ไม่สุขก็คือแปลว่าอยู่บ่สุข ไม่ใช่ว่าอยู่อยู่แล้วดิบนะครับ อยู่ไม่สุขก็แปลว่าอยู่แล้วมันไม่ค่อย เรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่ครับนี่ที่เกิด โชว์กล้องยกกล้องโอ้โหเป็นหล่อนะประเดี๋ยวนะ อ่ะ ถ้าเทียบกับหมาบางบางแก้วด้วยกันก็จะแบบ มีมีมีหลุดซาวแท็กเทียบกับหมาบางแก้วด้วยกันเขาก็จะแบบก็จะก็ก็พอดูดีแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเอาไปเทียบกับไซบีเรียนแล้วมันก็จะแบบ คนละเกรด ก็เขาก็จะตกไปเลยประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้แบบ อันนี้เป็นอยู่อยู่ดีมีดักอยู่ดี อยู่ดีแบบก็ก็ก็พยายามดูดูแลเขาแบบเนี่ยครับ ให้ คือแบบเรื่องอาหารการกินก็ประมาณนี้ครับว่าแบบผมอันนี้ผมไม่ได้ให้อาหารพวกอาหารคนให้เขานะครับ ต่อก็คือหมายหมายความว่าไม่ได้ปรุงรสเขาน่ะ ผมก็ต้มต้มไข่ต้มต้มไก่ให้แบ่งให้เขากินบ้าง แต่ว่าผมก็จะไม่ไม่ได้เอาส่วนที่ปรุงแล้วอะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะ ต้มใส่แล้วก็จะแยกให้เขาก่อนแยกก่อนแล้วเราก็ค่อยมาปรุงรส แล้วส่วนที่เราจะแยกไปให้เขาอะเอาไปคลุกกับอาหารเม็ดให้เขาเขาก็จะกิน ได้ได้ได้เยอะขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้อายุเขาเยอะแล้วแหละ แล้ว แล้ว มันพอพอกินกินกินอาหารที่มันแบบ ยังไงครับ ก็อาจจะ ปริมาณอาหารเท่าเดิมอ่ะ มันก็เลยน้ำหนักตัวเขาก็เลยเพิ่มขึ้นมาก อันนี้ถามว่าก็ ผมให้เขากินกินกินอาหารเม็ดวันละ ก็วันละถ้วยครึ่งเนาะถ้วยก็กะเอาอะครับ วันละถ้วยครึ่ง แต่ว่ามาช่วงหลังๆเนี่ยก็รู้สึกน้ำหนักตัวเขาจะก็จะเพิ่มขึ้น ก็อาจจะเป็นด้วยอายุ แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำหมันเขานะครับ เขาก็จะอันนี้คือหุ่นหุ่นอ้วนธรรมชาติ เนาะ อ้วนธรรมชาติ มีความสุขดีเห็นไหม อ๋อเฮ้ย นี่หยัง วันนี้วันนี้เขาอยู่ดีนะครับ เหมือนที่ผมให้เหตุผลตอนตอนข้างต้นว่า วันนี้ไม่ได้อยู่กับเขาทั้งวัน ก็นิสัยบางแก้วก็จะประมาณแบบนี้แหละครับ ก็จะถ้าวันไหนเจ้าของเขาไม่ได้อยู่ด้วยกับเขาอะครับ เวลาเรากลับมาแล้วเขาก็อยากจะ เขาเรียกว่า อ่า skinship ใช่ไหมครับ <laughs> ก็คือแบบว่าต้องต้องการความความอบอุ่น ก็จะไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ วันนี้ก็จบ วันนี้ก็ขออนุญาตจบกันนี้นะครับ ก็ เมื่อกี้ภาษาไทยวันละคำก็ให้ไปแล้วนะครับว่าอยู่ไม่สุข อยู่ไม่สุขก็ อย่างที่ให้ความหมายไปแล้วครับ ก็อยู่แบบไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่ก็อยู่ไม่สุขนะครับเนาะ ลุกลี้ลุกลน เหมือนเด็กมันค่อยแบบ ลุกลี้ลุกลนอะไรประมาณนี้ เวลานั่งอยู่กันไหนก็แบบอยู่ไม่สุขเนี่ยครับ มันก็จะ ดิ้นหนีไปนู่นไปนี่อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าอยู่ไม่สุขนะครับ เดี๋ยวพอใต้คลิปผมก็จะคอมเมนต์ไว้ให้นะครับเนาะ YouTube มันทำได้ตอน des ใส่ไปในตอนที่มันเป็น อ่า description หรือว่าคำอธิบายเนาะ แต่ว่า Facebook ไม่แน่ใจ วันนี้สวัสดีครับ